ครับสวัสดีครับทุกคนครับผม โฟล์ควุฒิพัฒน์นะครับ วันนี้จะมาชมที่ดินนะครับพามาชมที่ดิน ตั้งอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ หมู่ที่ 2 บ้านท่าวิเศษ ตำบลบ้านใหม่ไชยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์คุดเขียวนะครับนส3ก เนื้อที่3 ไร่ 30 ตารางวานะครับ นี้ติดถนนลาดยางเลยนะครับ เป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านเลยอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมครับที่ดินแปลงนี้ หน้ากว้าง 22 เมตรนะครับติดลาดยาง แล้วก็ลึกไปข้างหลัง240 เมตรครับ นี่ครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับ คือเนื้อที่1 ไร่ด้านหน้าเนี่ยจะถม สูงกว่าถนนลาดยางนะครับแล้วก็ ช่วงถัดไปก็จะเป็นพื้นที่นานะครับตรงนั้นยังไม่ได้ถมแล้วก็ส่วนท้ายสุดเนี่ย ติด เหมืองสาธารณะเลยนะครับลำคลองสาธารณะเป็นเหมืองเล็กๆนะครับ เอาไว้ทำระบบชลประทานแล้วก็ตรงท้ายติดเหมืองเลยก็มีบ่อน้ำ1ลูก เนื้อที่ประมาณ100 ตารางวานะครับ ขายเพียงนะครับยกแปลง 990,000 บาทนะครับสนใจติดต่อผมมาได้นะครับทุกคนครับ นี่ครับสภาพที่ดิน